โปรตีนเท่ากับกล้ามปู แล้วทำไมผู้หญิงส่วนใหญ่ถึงกลัวการกินโปรตีน วันนี้มินจะมาไขข้อข้องใจที่สาวๆ ถ้าไม่อยากตัวเหี่ยว ต้องฟังคลิปนี้เลยละค่ะ หนึ่ง โปรตีนไม่ได้ทำให้เราเป็นกล้ามปูใหญ่ได้นะคะ จะบอกว่าที่เห็นผู้ชายเขากล้ามใหญ่กันเนี่ย รู้ไหมว่าเขาใช้เวลาในการออกกำลังกายคือนานมาก เราต้องกินโปรตีนเยอะมากๆ แต่ถ้าเราเนี่ยสาวๆทั่วไปกินโปรตีนเข้าไปเถอะค่ะ เพราะสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่ได้กินเยอะมาก และที่สำคัญจะทำให้กล้ามเนื้อฟื้นฟู กล้ามเนื้อสวย หุ่นดีหุ่นกระชับ และที่สำคัญคือปรับสมดุลฮอร์โมนให้สมดุลค่ะ สอง โปรตีนช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อและทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้น หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องทานโปรตีนเข้าไป เขาจะได้ช่วยซ่อมแซมในส่วนที่ฉีกขาดของกล้ามเนื้อกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งค่ะ สาม แนะนำแหล่งโปรตีนดีๆ กินแล้วไม่อ้วนด้วย จริงๆโปรตีนเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะ จากธรรมชาติเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไข่อกไก่ ปลาเนื้อหมู เนื้อวัว รวมไปถึงกรีกโยเกิร์ต หรือแม้แต่กระทั่งพืชบางชนิดเนี่ยก็ให้โปรตีนสูง ฉะนั้นแล้วเราสามารถทานโปรตีนจากธรรมชาติได้เลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องทานจากอาหารเสริมเพียงอย่างเดียว กินโปรตีนให้ถึงรับรองได้เลยว่าหุ่นคุณจะกระชับขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ